เนี่ยเมื่อกี้อาจารย์ชัยวัฒน์แซวบอกวันวันพันกว่าเรื่องพันกว่าเรื่องจริงนี่ มาอีกคันแล้วอาการเสียงนะอืม หนึ่งจุดศูนย์นะนี่แล้วตอนรับรถลูกค้าแจ้งว่าไงรู้ป่ะ นี่มีเสียงดังตอนสตาร์ทเช้าแต่ลูกค้าบอกอธิบายไม่ถูก แล้วผมจะหาเสียงถูกไหมในต้นตอของเสียงว่ามันดังยังไงนะ <laughs> ไอ้เหี้ย เออไอ้ที่หายพากูประสาทเสียแล้วเนี่ยนะเออแล้วถ้ามันไม่ดังเนี่ยมามาเจาะมารอคิวรู้ไหมคันนี้คิวที่เท่าไหร่ นี่ คันนี้คิวที่ยี่สิบสองนะเข้ามาตอนบ่ายสอง นะเออ แล้วถึงคิวมาเช็คแล้วถ้าแม่งไม่เจออาการกูต้องปล่อยรถกลับบ้านอีกนะเสียเวลาลูกค้าบอกเออเสียเวลาอีกมาไม่เจอเสียงเอ้ากิ๊บหายเนี่ยมันก็จะเป็นอย่างนั้นแหละ นะเดี๋ยวมาฟังเสียงก่อน ไม่ดังอ่ะ มันมันไม่ดังแล้วกูจะรู้อะไรอ่ะ นะ เฮีย นิ่งกิ๊บนะเสียงเครื่อง นะฟังเสียงนี่ เสียงเครื่องนิ่งกิ๊บ เออ แล้วกูจะเช็คอะไรเห็นป่ะ โอ้ยตายตายตายแล้วกูจะเช็คอะไรเนี่ย อืมคิวที่ยี่สิบสองงานฟรีอีกแล้วครับท่าน <laughs> เติมลมยังได้ตังค์นะโอ้โหแม่จะแซวอาจารย์เต่าหน่อยแม่อาจารย์เต่าเสือกหนีไปเที่ยวซะอีกโอ้โห แสบแสบทั้งนั้นเลยงานวันวัน โอ้ยพันกว่าเรื่องอ่ะไม่เจอการครับตามนั้นฮะไม่เจอการแล้วก็ต้องปล่อยรถกลับบ้านทำอะไรไม่ได้ <laughs> โอ้โอเครู้เรื่อง จุกรู